โยสวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาอยู่ที่ Arise Crossover นะฮะทุกคนคลิปนี้ก็มีโค้ดมาใหม่อีกแล้วนะครับ อัปเดตนี้นะ ก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันด้วยนะฮะ ผมจะทิ้งไว้ข้างใต้คลิปนะครับทุกคนครับ ก็อย่าลืมใส่โค้ดกันด้วยก่อนที่โค้ดจะหมดอายุนะ โค้ดที่เราใส่ไปนะครับจะได้เป็นพวกน้ำยานั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นพวกผงอะไรต่างๆนะครับที่ทางเกมเนี่ยจะเอามาให้นะผมบอกเลยว่าค่อนข้างคุ้มมากๆนะครับ ก็อย่าลืมใส่ด้วยนะทุกคนนะ เอาไว้ไป enchant ดาบอะไรอย่างนี้นะทุกคน ผมบอกเลยว่าดีมากๆ อัปเดตครั้งนี้นะ เราสามารถขายพวกดาบได้แล้วนะ เพียงแค่กดกลุ่มขายแล้วก็กดคลิกๆอย่างนี้ก็สามารถทำได้นะ แต่ถ้าคุณไม่พอใจนะ ขายที่เลือกเห็นไหมมันจะขายที่เลือกนะ แต่ถ้าแบบอยากขายแบบเอ้ยพี่ผมอยากขายทีเดียวกดอย่างนี้เลยนะ แต่ผมบอกเลยว่าระวังนะอันนี้ ถ้าเราไม่ได้กดล็อก item หรือแบบล็อกดาบอย่างเงี้ยมันไปหมดเลยนะทุกคน อันนี้ต้องระวัง ต่อไปจะเป็นเรื่องอัปเดตนะครับ เป็นระบบหอคอยนั่นเองนะ ตอนนี้บอกเลยว่ามีประมาณ 30 บวกนะทุกคน 30 บวกเลยนะ คือชั้นที่ 1 ถึงชั้นที่ 15 เนี่ยการันตี A นะครับทุกคนคือน่าจะตีบอสนะ ต่อไปนะครับ 16 ถึง 29 เนี่ยการันตี S นั่นเอง ต่อไปนะครับชั้นที่ 30 ขึ้นไปเนี่ยจะการันตี Double S นะ ผมบอกเลยว่าจะมีโอกาสได้ G ด้วย คือน่าจะการันตี G ด้วยนะฮะทุกคน แล้วผมบอกเลยว่ามีแบบเป็นร้อยๆชั้นนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเราต้องลองดูคลิปหน้าแล้วกันนะฮะถามว่าพี่ครับแล้วผมจะลงแบบไต่หอคอยยังไงนะครับ ถ้าคุณจะไต่หอคอยนะ มันจะมาทุกๆชั่วโมงนะครับ มานาทีที่ 45 นะครับ มันจะอยู่ที่เกาะแรก จะขึ้นหน้าตาอย่างนี้เลยนะ จะเป็นประตูแล้วก็มีรูปไฟนะครับทุกคนครับอยู่ตรงจุดเกิดอะทุกคน หลังจากที่มันขึ้นอย่างนี้เนี่ยแล้วเราเดินเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะขึ้น item อย่างนี้เลยเห็นไหมทุกคน Shadow นะเป็นเงา rank G เป็น SS เป็น S แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกของต่างๆ แบบเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนี้นะหลังจากที่เรากด Start ก็คือเป็นการเริ่มเล่นนั่นเองนะครับทุกคนครับก็อีกหนึ่งอย่างที่อัปเดตเข้ามานะครับสำหรับคนที่เก็บ
แล้วก็
rank โดยเฉพาะเลยนะใครที่อยู่ rank S นะครับทุกคนครับ unit หรือว่า Shadow ของเราเนี่ยเงาของเราเนี่ยจะเพิ่มเลเวลทันที5เลเวลนะ ถ้าเป็น Double S นะครับ เพิ่มทันที 10 เลเวล ถ้า G 20 เลเวลนะครับ ส่วน N 30 เลเวลนะ ปัจจุบันผมอยู่ Double S นะครับ เงาผมเนี่ยจะเพิ่มมาเป็น 10 เลเวลแบบฟรีๆเลยนะ จะเป็นระบบ AFK นะครับ ตอนนี้ AFK บอกเลยว่าเปลี่ยนของมาเยอะมากๆนะ มีสัตว์เลี้ยงใหม่แล้วก็เป็นขวานใหม่เลยนะทุกคน ส่วนเบลู G เนี่ยผมคิดว่า มันน่าจะมีการกลายพันธุ์หรือแบบว่าเปลี่ยน DNA อะไรสักอย่างหนึ่งนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะ ใครมีข้อมูลเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกด้วยนะ ต่อไปนะครับ ร้านค้าเนี่ยเหมือนจะเพิ่มเป็นตัวอัพ rank ตัวนี้มานะ เป็นระดับ Legend เนี่ยนะทุกคน บอกเลยว่าโคตรดีนะ คือมันต่างจากตัวเก่านะ แต่วิธีการทำงานมันคล้ายๆกันเห็นไหม อันนี้เป็นระดับ Epic นะ Epic รู้สึกว่าจะทำให้ A เนี่ยเป็น S นะฮะทุกคน แต่คือตัว Legend ตัวนี้เนี่ย รู้สึกว่ามันจะทำให้ S เนี่ยเป็น Double S นั่นเองนะทุกคนเห็นไหม นี่ไงวิธีการหาก็ง่ายๆนะครับทุกคนง่ายๆเลยเพียงแค่คุณเนี่ยเอาตัว epic ตัวนี้นะลงจากดันเนี่ยนะฮะ เอาไปแลกนะครับ10 อันนะจะได้มา1อันนะทุกคน บอกเลยว่าไม่รู้ว่าคุ้มหรือเปล่านะแต่ตรงนี้นะรู้สึกว่ามันจะซื้อได้นะโดยที่เราเอา ticket นะ ticket ทองเนี่ย ไปซื้อนะ99 ticket ทองนะทุกคนจะได้1อันนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคุ้มหรือแบบไม่คุ้มนะทุกคนสำหรับใครที่มี game pass ครบแล้วนะผมก็น่าจะมองว่ามันเป็นเรื่องคุ้มหรือเปล่านะก็น่าจะประมาณนี้นะครับต่อไปนะครับทุกคนครับตอนนี้นะเกมเหมือนมีหุ่นนะครับมาให้เราลองเช็ค damage ลองตีนะทุกคนโดยที่เราเข้ามาที่ห้องโถงตรงนี้นะ อ่ะตรงนี้เลยนะเราสามารถมาตีเจ้าตัวนี้ได้นะครับ damage test นะ มาดูได้ว่า damage ของเราเนี่ยเท่าไหร่ตอนนี้นะปัจจุบันของผมก็ประมาณนี้ครับทุกคนครับโอเคครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมก็จะลองไปลงไต่หอคอยดูนะว่าผมเนี่ยจะได้กี่ชั้นนะฮะทุกคนครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย